ไปดูวิธีสุดง่ายในการเพิ่มความเร็วในการเปิดและปิดแอปบน iOS กันครับ ทำได้ฟรีดีต่อใจต้องมีไว้คู่เครื่องครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หนึ่งในการออกแบบของ iOS ที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ทางสายตา และทำให้ระบบดูนุ่มนวลขึ้น นั่นคือการเพิ่มการเคลื่อนไหวต่างๆ นั่นเองครับ เวลาที่เราสั่งงาน เช่น เวลาที่เราเปิดแอป ปิดแอป เมื่อเราแตะบนไอคอนของแอป เราก็จะเห็นภาพไอคอนของแอปขยายขึ้นมา แสดงขึ้นเต็มหน้าจอ หรือในเวลาที่เราออกจากแอป เพื่อกลับไปที่หน้าจอ Home ก็จะเห็นภาพหน้าจอย่อกลับไปเป็นไอคอนนั่นเองครับ แต่เอฟเฟกต์ต่างๆ เหล่านี้ก็ทำให้การทำงานของเครื่องช้าลงครับ แม้ว่าเราจะสามารถเข้าไปเปิดใช้คุณสมบัติลดการเคลื่อนไหวในการตั้งค่าของระบบ เพื่อลดเอฟเฟกต์ต่างๆ ในการเคลื่อนไหว แต่เวลาที่เราเปิดปิดแอป ก็ยังมีการเล่นภาพเคลื่อนไหวอยู่ดีครับ และเมื่อเปรียบเทียบระหว่างผลลัพธ์ที่ได้ในการเปิดและปิดการเคลื่อนไหว ผลลัพธ์ก็ต่างกันน้อยมากครับ แต่วันนี้เราจะไปดูวิธีการปิดการเล่นเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวไปเลยครับทำให้การเปิดและปิดแอปทำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ ต่างกันเห็นเห็น แถมยังทำได้ฟรีด้วย tweak ชื่อ Ermete ที่แจกให้ใช้งานฟรี มีการใช้งานง่ายมากๆ แต่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเปิดและปิดแอปให้กับเราได้อย่างน่าทึ่งครับ Ermete สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีจากแอป Cydia บน iPhone ที่ jailbreak แล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ jailbreak จะไม่เห็นแอป Cydia แสดงขึ้นมานะครับสำหรับวิธีการ jailbreak สามารถดูได้จากคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ครับ เพื่อนๆยังสามารถดูลิงก์เพิ่มซอสหรือแหล่งในการดาวน์โหลด Ermete ได้จากคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปเช่นกันครับ หลังจากที่ดาวน์โหลด ติดตั้งและ respring แล้ว เราไปตั้งค่า tweak กันเลยครับ ด้วยการเข้าไปที่การตั้งค่า เปิดเข้าไปยังรายการ Tweak แล้วแตะเลือก Ermete ครับ เราจะเห็นสวิตช์ตัวเลือกในการตั้งความเร็วในการเปิด หรือปิดแอนิเมชันครับ โดยเลือกได้ตั้งแต่ค่อนข้างช้า ช้า ช้าที่สุด เร็ว และเร็วสุดครับ ในตัวอย่างนี้ครับ แน่นอนว่าเราจะไปเลือกเร็วสุดๆกันครับ เมื่อเลือกแล้วให้แตะ Restart Springboard แล้วแตะโอเค จากนั้นรอให้เครื่อง Respring จนเสร็จ เมื่อปลดล็อกเครื่องแล้ว จากนี้ไปเวลาที่เราเปิดหรือปิดแอป เราจะเห็นความแตกต่างของความเร็วที่ชัดเจนเลยครับ ไม่มีการเล่นเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวอะไรอีกต่อไปครับทำให้การเปิดแอป ออกจากแอป รวมถึงสลับแอปทำได้เร็วสุดๆ อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อนครับ ทีนี้เราลองไปเล่นอะไรสนุกๆกันบ้างครับ ให้เปิดเข้าไปในการตั้งค่า tweak อีกครั้ง คราวนี้เราลองไปเลือกเอฟเฟกต์แบบช้า เพื่อไปดูความแตกต่างที่เกิดขึ้นครับ แล้ว respring กันครับ เมื่อ respring เสร็จแล้วไปดูผลลัพธ์ที่ได้ครับ เมื่อเราเปิดและปิดแอป จะเห็นว่าตอนนี้แอปเปิดแบบ slow motion มากเลยครับ ภาพค่อยๆ ขยายขึ้นมา กว่าจะเต็มจอ เต็มแล้วเวลาที่เราปิด ก็ย่อลงไปช้าๆอีกครับ ถ้าเลือกแบบช้าที่สุด ผลลัพธ์ที่ได้จะช้ายิ่งกว่านี้อีกครับ ในแบบที่ว่าจะช้าไปไหน แต่เราก็คงไม่ได้ใช้กันครับ เพราะเราต้องการเพิ่มความเร็วของ iPhone ให้ลื่นหัวทิ่มกันเลยครับ เพื่อนๆที่ jailbreak iPhone แล้ว นี่เป็นอีกหนึ่ง tweak คุณภาพดี ฟรี และต้องมีคู่เครื่องครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ